โดยส่วนใหญ่ โครงการหลายประเภทในปัจจุบัน เป็นโครงการที่มีลักษณะของความไม่แน่นอนสูง ความต้องการของระบบอาจไม่ชัดเจนทำให้มีความเสี่ยงต่อการล้มเหลวได้มาก ซึ่งความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในที่นี้ หมายถึง เงิน เวลา และทรัพยากรที่ต้องสูญเสียไป ดังนั้น ความจำเป็นในการมีโครงการ หรือโปรเจกต์มากมายในองค์กร จึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับองค์กรมากขึ้นเช่นกัน CompTIA Project Plus หลักสูตรมาตรฐานสากล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำเทคนิคการบริหารโครงการ มาใช้ให้เหมาะสมกับกลยุทธ์และวัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งช่วยลดความเสี่ยง ผลกระทบ ลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น รวมถึงสามารถจัดการดำเนินงาน สนับสนุน ส่งเสริม ควบคุม ให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัว คุ้มค่ามากที่สุด เพื่อทำให้โครงการเป็นส่วนที่เสริมแผนกลยุทธ์ขององค์กร และพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจต่อไปในระยะยาวได้ โดยเนื้อหาในหลักสูตรมีเนื้อหาครอบคลุมเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง Pre-Project Setup Initiating คือการ Validate Project และรวบรวม Requirements นำแนวคิดการทำงานแบบ Agile มาช่วยในการดำเนินงานเป็นไปตาม Project Life Cycle ซึ่งช่วยให้โปรเจกต์นั้นๆ คุ้มค่าและตอบสนองกับธุรกิจได้ สอง Project Planning เรียนรู้ถึงการสร้าง baseline ของแต่ละโปรเจกต์เพื่อให้ทราบถึงรายละเอียด ขอบเขต ต้นทุน กำไร ความเสี่ยง และความต้องการของทรัพยากรของโครงการ การประเมินค่าใช้จ่ายของโครงการ หรือ Cash Flow ทำให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด การสร้างแผนการควบคุมคุณภาพของโครงการ ตลอดระยะเวลาในการดำเนินงาน การกำหนดหัวข้อสำคัญที่ต้องสื่อสารในโครงการ รวมถึงรูปแบบที่ใช้ในการสื่อสาร การวิเคราะห์ และจัดทำแผนการบริหารความเสี่ยง ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อกระบวนการในการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอน และแผนจัดการการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการ ซึ่งอาจมีความแตกต่างในเรื่องของรูปแบบสัญญาที่ใช้ หรือขั้นตอนในการอนุมัติจัดซื้อจัดจ้าง สาม Project Execution and Delivery การดำเนินการและส่งมอบโครงการตามกำหนดเวลาจำเป็นต้องอาศัยประสานงานที่ดีเยี่ยมจากคนในทีม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย สี่ Change Control and Communication การควบคุมและเฝ้าระวัง ประเมินผลการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อโครงการ ทั้งในด้าน Time Cost Quality และ Scope ห้า Project Closure การสรุปปัญหาที่พบกำหนดเป็นบทเรียน จัดเก็บเอกสารสำคัญต่างๆ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการควบคุมโครงการในอนาคต CompTIA Project Plus ไม่เพียงแต่จะช่วยคุณมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบริหารโครงการมากขึ้นเท่านั้น แต่เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มโอกาส พัฒนาศักยภาพ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้อย่างเหมาะสมกับโครงการที่คุณดูแล ไม่ว่าจะขนาดใดก็ตาม ช่วยลดความเสี่ยง เพิ่มความมั่นใจ รวมถึงเป็นแนวทางเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จที่คาดหวังได้ในอนาคต